สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะครับ อ่าก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อ่าวันนี้นะครับมาอยู่กับ โนวาเดต นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเรื่องซีลปั๊มน้ำนะครับ น้ำรั่วซีลปั๊มน้ำสึกหรือเสียนะครับ อ่า อันนี้ก็คือปั๊มซีลปั๊มน้ำชุดหนึ่งนะครับ เนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือชุดหนึ่งนะครับ เนี่ย ถ้าตัวนี้เสียนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับ เอาทีละเรื่องนะครับ ก่อนจะไปประกอบนะครับ ถ้าตัวนี้เสียนะครับ เนี่ยถ้าชุดเนี้ยคือตัวนี้เสียนะครับ ลูกยางข้างในเนี่ยแตกหรือขาดนะครับ แตกหรือขาดนะครับ มันจะทำให้น้ำรั่วนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าน้ำมันจะรั่วตรงไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวผม หาสายไฟแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า สายไฟหาไม่เจอนะครับ อ่าถ้าเกิดมันเสียนะครับ เสียหรือน้ำรั่วนะครับ เนี่ยน้ำจะหยดลง รูข้างใต้นะครับ มันจะมีรูอยู่ข้างใต้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่นะครับ รูมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย อ่า ถ้าตัวนี้เสียนะครับ อ่า มันจะไหลทางรูนี้นะครับ แล้วรูนี้อุดไม่ได้นะครับ อย่าอุดนะครับ ถ้าอุด ถ้าอุดปั๊บนะครับ ถ้าอุดตัวนี้นะ เนี่ยน้ำมันจะดันนะครับ น้ำมันจะดัน ดันเข้าซีลตัวนี้นะครับ พอดันเข้าซีลตัวนี้แล้วมันจะเข้าไปในเครื่องนะครับ เดี๋ยวมันจะมีซีล ตัวสีดำอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่า ไม่รู้จะมองเห็นไหมนะครับ อ่า เห็นแล้วครับ อ่า เนี่ย เนี่ย น้ำมันจะดันนะครับ ดันจาก ซีลตัวนี้ดันไปเข้าเครื่องนะครับ แล้วในกรณี อีกกรณีหนึ่งถ้าตัวนี้สึกหรือเสียนะครับ ทีเนี้ยน้ำมัน น้ำมันนะครับ น้ำมัน กับน้ำจะผสมกัน นะครับ ในหม้อน้ำนะครับ ในหม้อน้ำในเครื่องนะครับ คือจะมีทั้งน้ำทั้งน้ำมันนะครับ ถ้าตัวนี้เสียด้วยนะครับ ในกรณีเวลาเปลี่ยนซีลปั๊มน้ำนะครับ ต้องเปลี่ยนซีลแกนข้อปั๊มน้ำด้วยนะครับ แต่นี่คือผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะประกอบนะครับ เนี่ยถ้าเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับ แล้วดูด้วยนะครับ ที่หน้าสัมผัสที่แกนเนี่ยครับ เนี่ยที่แกนตัวเนี้ย ที่หน้าสัมผัสซีลเนี่ยครับ อ่าว่ามันสึกมากไหมนะครับ เป็นรอยซีลกิน โดนซีลกินมากไหมนะครับแล้วก็อ่าเป็นสนิมไหมนะครับต้องรู้ด้วยนะครับเหมือนคันนี้ อ่ารถจอดทิ้งมาห้าปีนะครับจอดทิ้งมาห้าปีเจ้าของเพิ่งจะเอามาทำนะครับ แต่ มันดีตรงที่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันยังไม่สึกนะครับก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแค่แค่ซีลแกนปั๊มกับซีลปั๊มน้ำนะครับ อ่า อธิบายเข้าใจเข้าใจนะครับถ้ารั่วนะครับถ้าซีลปั๊มน้ำรั่วนะครับ แยกต้องแยกก่อนนะซีลปั๊มน้ำนะครับ ซีลปั๊มน้ำ ซีลแกนปั๊มน้ำ เรียกให้ถูกนะครับ เวลาไปซื้อของจะได้ไม่งงนะครับอ่า ปั๊บถ้าซีลปั๊มน้ำรั่ว ตัวนี้รั่ว น้ำจะไหลเข้ารูนี้ เนี่ยเออจะไหลออกจากรูนี้ขอโทษทีครับจะไหลออกจากรูนี้นะครับอ่า ปั๊บจะไหลออกจากรูนี้โอเคเข้าใจนะครับ แต่ถ้าซีลแกนรั่ว น้ำในหม้อน้ำน้ำในเครื่องจะผสมกับน้ำมันนะครับอ่าน้ำจะเข้าเครื่องนะครับ เข้าใจนะครับอ่า ไปเดี๋ยวไปดูขั้นตอนประกอบกันครับ เอาเวลาประกอบนะครับเอาจระบีนะครับทานิดหน่อยนะครับ หรือจะทาที่ตัวปั๊มก็ได้นะครับ ทาสักนิดนึงนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดออกนะครับเนี่ยมันมีกาวอยู่แล้วนะครับสีฟ้าๆเนี่ยครับมันจะเป็นกาวนะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ใช้เป็นผมใช้เป็นท่อแป๊บนะครับท่อแป๊บน้ำนะครับ ขนาดประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ก็ ถ้าสกปรกก็เช็ดทำความสะอาดหน่อยนะครับผมใช้เป็นกระดาษทิชชู่นะครับ เดี๋ยวขอผมตอกให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ลูกบล็อกตอกนะครับจริงๆมันน่าจะง่ายกว่านะครับ ทำไมต้องใช้เป็นท่อแป๊บน้ำนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทำให้เสร็จก่อนนะครับ อ่ะ ผมก็ทำการตอกประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเวลาประกอบนะครับ เวลาประกอบนะครับ มันจะมีแหวนตัวหนึ่งนะครับที่เราถอดออกมานะครับเราก็ใส่แหวนเข้าไปนะครับ เราก็ใส่แหวนเข้าไปแล้วก็ ไฟเบอร์เนี่ยครับ อันนี้ใบพัดนะครับ เนี่ยเราก็ใส่แบบนี้นะครับ พยายามดูให้เรียบนะครับ ให้เสมอกันนะครับ โอเคครับ พอใส่แหวนเข้าไปแล้วนะครับประกอบตัวนี้เข้ากันแล้วนะครับ เราก็หมุนเข้าไปเลยครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ เนี่ย แล้วก็จากนั้นก็ทำการ ประกอบฝานะครับ สาเหตุที่ ไม่ต้องล็อกนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่หลุดนะครับ เนี่ยพอเวลามันหมุนนะครับ น้ำมันจะตีนะครับ ทวนเกลียวน็อตนะครับ อ่า มันยังไงก็ก็ไม่หลุดนะครับ จากนั้นก็นะครับ ก็มีโอริงพวกนี้ เนี่ย ตัวเนี้ยถ้าให้ดีนะครับ ซื้อเปลี่ยนด้วยนะครับ เนี่ย ซื้อเปลี่ยนด้วยนะครับ แล้วก็ทำการครอบฝานะครับ เนี่ยโบทตัวนี้นะครับ แต่อันนี้มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เกลียวมันรูดนะครับ เนี่ยมันจะมีโบทอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ อ่ะแล้วประกอบเข้าไปแบบนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็ทำการขันน็อตนะครับ เนี่ยใส่น็อตครบทั้งสามตัวก็จบนะครับ แค่นี้นะครับ เปลี่ยนซีลปั๊มน้ำไม่มีอะไรยากนะครับ และก็วิธีที่ รั่วหรือเสียนะครับ ผมก็อธิบายไปในคลิปแล้วนะครับ ถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนสอบถามได้นะครับ ส่วนวิธีเอาออกนะครับ อ่า ก็ใช้ไขควงแบนนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ เคาะเคาะเคาะแล้วก็แงะออกมานะครับ ก็ เหมือนเราแงะของปกติทั่วไปนะครับ แต่เคาะให้ฝามันนะครับ เนี่ยไอ้ฝามันยุบไปอย่างนี้ก่อนนะครับ ขอบเนี่ย อ่า เพื่อที่เราจะ งัดนะครับ หรือแงะออกมาได้นะครับ อ่า เนี่ยก็มีแค่นี้นะครับ เปลี่ยนซีลปั๊มน้ำหากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ และก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ